สวัสดีจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวพี่น้องค่ะมาจ้าพี่น้อง มาค่ะมาค่ะลาบปลาค่ะมากินลาบปลาต้มปลาค่ะ ข้าวแลงมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องมาเด้อจ้า แซ่บๆนะแม่เทียน ไปนะ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ แม่เทียนมีเรื่องสิบอกให้ฟังแม่เทียนบ่ได้เฮ็ดคลิป ได้เป็นหนึ่งเดือนพี่น้องเพราะว่าแม่เทียนบ่สำบายค่ะแม่เทียนไปผ่าตัด กระดูกเคลื่อนมาค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยคิดฮอดพี่น้องหลาย พี่น้อง อาหารรสจัดครั้งแรกที่นี่แม่เทียนแบบกินแบบจืดจนโอ้ย <laughs> นี่คือครั้งแรก ก็เลยเฮ็ดลาบปลาพี่น้อง มาค่ะมากินนำกันเด้อพี่น้องผักเยอะแยะมากมายเลย อย่างแซ่บเลยค่ะ ต้องกินกินเผ็ดให้ได้ๆค่ะพี่น้อง สุดยอด ฮ้อนพี่น้อง เฮ้ยอากาศร้อนหลาย มาสวยลาบ ลาบปลาแม่เทียนเฮ็ดแบบ อันหั่นเป็นชิ้นพี่น้อง อืม เฮ้ยสวยจังสิโดนโดนแห้ง เฮ็ดว่าอะไร ปลานิ่นพี่น้อง ทั้งต้มยำทั้งลาบ ผักกระโดนนะแม่พี่น้องเคยกินบ่ผักกระโดน ผักกระโดน ผักกระโดนกินก็ลาบ อืม มันก็ก้อยกุ้งแซ่บครับ อะไรนะมะกอกซาอุ ผักพวกนี้คือ ไปซื้ออย่างเดียวพี่น้องนั่นนะเขาไม่อยู่เฮียนเบิด ซื้อแต่ผักกาดขาว อืมหนาแรง ฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บ้านแม่เทียนสิมีกุดเนาะพี่น้อง น้ำหลายหลายแล้วตอนพุ่นล่ะ ตอนฝนตก ตอนนี้ น้ำบกพี่น้อง น้ำบ่มีเลย สุดยอดเลย ขับรถผ่านเอา เห็นแตนกไป จกกินปลามันบ่มีน้ำ ส่งเยอะๆ รักษาตัวเองพี่น้องเอ้ยผ่าตัด การผ่าตัด มันต้องใช้ยาสลบเนาะ ในเรื่องสลบไปหาชั่วโมง ครั้งแรกในชีวิต อืม สดน้ำโกโก้ เดี๋ยวให้แม่เทียนปกติก่อนนี่ก่อน แม่เทียนบูแท่นี้ได้ <laughs> สวบๆแบบ เผ็ดจัดจ้านยังไม่ได้ค่ะ อ่ะมากินให้เบิ้งหาคิดถึงพี่น้องกินฮอดพี่น้องหลายตาสนอง เบิ้งแต่ผู้อื่น เจ้าของบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อค่ะเฮ็ดแต่คลิปสั้น เพราะว่ามันกินหยังบ่ทันได้ได้ให้เขาให้กินจืดๆเนาะพี่น้องกินของก็บ่ค่อยแซ่บ คิดฮอดพี่น้องหลายเพื่อนๆก็จะลืมกันเด้อจ้ะ ช่องแม่เทียนกินแซบนัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อากาศร้อนก็รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ ร้อนหลายก็จะไปตากแดดตากหยังหลายพี่น้อง น่ากลัวมากแดดร้อนแห้ง ขอบคุณมากค่ะ